กล้ามเนื้อนะครับกล้ามเนื้อไหนใครมีกล้ามเนื้อบ้างไหนใครมีกล้ามบ้างโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์กล้ามหน่อย ไหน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 โชว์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 มีไหม ไหนอะมีไหมโอ้มีไหมเอ่ยใครมีผู้หญิงมีไหมผู้หญิงมีไหม ไม่มี <coughs> ผู้หญิงก็ไม่มี ครับ มีมีกล้ามเนื้อใหญ่ๆอ่ะถามทีนี้ครูถามนะเอาฟังฟังทีนี้ครูถามว่ากล้ามเนื้อมีไว้ทำอะไร มีประโยชน์อะไรบ้าง
ไม่ใช่แรง
มีไว้ใช้แรงใช้ทำใช้ทำงานใช่ไหมมีประโยชน์อะไรบ้างผู้หญิง
ได้ทุกวัน
อะไรนะครับ
ใจ
อ่ากล้ามเนื้อเราจะได้ทำให้เราทำอะไรได้ผู้หญิงบอกว่า อ่าทำงานต่างๆมีกวาดขยะกวาดบ้านก็ถ้าเรามีความแข็งแรงในร่างกายใช่ไหมเราก็สามารถที่จะ
มีกัน
อ่าทำสิ่งต่างๆได้นะครับ ถ้าสมมติว่าเรามีกล้ามเนื้อเนี่ยร่างกายเราจะได้ยืนได้ใช่ไหมแต่เคยเห็นไหมคนที่ว่าขาเขาเล็กแขนเขาเล็กเขาก็ไม่สามารถที่จะยืนได้เขาก็ล้มเลยใช่ไหมอ่าพอมีอะไรนะออทิสติกออทิสติกนั้นด้านด้านด้านประสาทนะครับอันนี้เป็นเกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็เราไปไหนมาไหนเราเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยอย่างน้อยเราก็ต้องมีกล้ามเนื้อใช่ไหมเหมือนครูเดินเนี่ยตึกตึกตึกถ้าคุณไม่มีกล้ามเนื้อขาไม่มีมีแต่กระดูกเปล่าๆเดินได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าเราต้องมีกล้ามเนื้อใช่แล้วครับ ก็บางคนเนี่ย มีกล้ามเนื้อบางคนก็ไม่มีกล้ามเนื้อนะครับเดี๋ยวก่อนจะเข้าบทเรียน คอยดูลูกอ่า อ่าคนนี้ลุกขึ้นหน่อย ลุกขึ้นมาหน่อยนะครับอ่าเร็ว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  เดี๋ยวครูมีอะไรให้โชว์เออ ลุกขึ้นมาเลยครับอ่าคนด้านหลังด้วยลุกขึ้นมาเลยครับอ่าเดี๋ยวให้ แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรให้ครูรู้จักด้วยอ่าคนนี้ด้วยมาลุกขึ้นมา ครับอืมลุกขึ้นมาเลยเออ อ่าเดี๋ยวแนะนำตัวให้ครูรู้จักหน่อยชื่ออะไรบ้าง ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมามามา อ่าอ่าเร็ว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 ชื่ออะไรครับ
รักติมุสลิมี
ชื่อเล่น
นัสรี
นัสเซอรี่ไอ้ยะนัสเซอรี่อ่าต่อไป
กูอยากลง ปริยากรนักการ ไอ
ชื่อเล่นครับ
ไอ
ไอ้น้ำแข็งนั่นเหรออ๋อโอเคคนสุดท้าย
เอลวะกันเบีย
ชื่อเล่น
เบีย
เจมส์อ่า เดี๋ยวครูให้เพื่อนเพื่อนตัวแทนทั้งสามคนเนี่ยครูจะมีรูปให้ทั้งหมดสามรูป อ่ะรูปแรกโอ้ รูปอะไรรูปอะไรรูปรูปนี้ก็คือ รูปคนที่มีกล้ามเนื้อแข็งแรง สมบูรณ์นั่งลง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  เป็นรูปที่มีกล้ามเนื้อแข็งแรงสมบูรณ์เนาะอ่ะรูปนี้ให้ใครดี ไม่อันนี้ต้องต้องแข็งแรง ให้ให้คนนี้ก่อนแล้วกันนะอ่าถือไว้ ต่อไป อ่ะอ่า หล่อไหมคนนี้หล่อไหม ไม่ ไม่ได้ให้ดูว่าหล่อไม่หล่อนะครับให้ให้ดูว่าให้ดูว่าคนเนี้ยเขาตัวตัวอ้วนหรือตัวผอมหรือตัว
พอ
ผอมให้ใคร
นายุทธ
อ่า เอาสุดท้าย เอามาซะแล้ว สุดท้ายเป็นยังไง อ่าอ้วนใหญ่เกินไปนิดนึงแต่ว่าเหมือนไอ้นี่ยังไม่ยังไม่อ้วนนะครับก็ยังยังอวบๆนิดหน่อย เดี๋ยวก็ออกก็ออกกำลังกายใช่ไหมอ่าอ่าเดี๋ยวให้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 ไอ้ถือไว้นะครับอ่ะโชว์โชว์ให้เพื่อนดูโชว์ให้เพื่อนดู อ่ะถามจากคนนี้ก่อนนักเรียนเห็นคนนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
มีการเยอะร่างกายสม
อ่าร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง
เยอะแข่งยกข้ามไม่ได้เลย
มีกล้ามเยอะ
ออกกำลังกายทุกวัน
ออกกำลังกายทุกวันอ่าเวลาเขาทำอะไรนี่เขาทำได้สะดวกเลยไหมทำได้เลยใช่ไหมเพราะว่าเขามีความแข็ง
แล้ว
แรง
อะไร
อ่าเวลาสมมติว่าเดินเดินชนตึ๊บไม่เป็นไร
ไม่ลอย
ไม่ไม่ลอยไม่ล้ม
เด็กเด็กเล็กจนลอยไปไกล
โอ้เด็กเล็กชนลอยไปไกลเลยแต่เด็กนี้ไม่ลอยคนนี้ไม่ลอยใช่ไหมอ่ะคนต่อไปคนต่อไป
มีร่างกาย
โอ้อ่าคนนี้ผอม
ไม่ออกกำลังกายร่างกายสมบูรณ์แรง
เพราะว่าเป็นเพราะอะไรอ่าไม่ออกกำลังกาย เป็นเพราะอะไรอีกคิดว่าเป็นเพราะอะไรอีกคนเนี้ย
ไม่ออกกำลังกายมาก
อ่าไม่กินอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับเวลาเรากินอาหารนี่ก็ให้ครบห้าหมู่
ไม่ออกกำลังกายมาก
ห้าหมู่มีอะไรบ้างห้าหมู่มีอะไรบ้าง
แล้วก็ลอย
อ่าฟังฟังฟังเอาตอบพร้อมๆกัน
มีผ้า
หมู่ที่หนึ่งคือ
แครอท
หมู่ที่หนึ่งคือ หมู่ที่หนึ่งคือโปรตีนใช่ไหมโปรตีนก็คือมี
ไขมันไขมัน
เนื้อต่างๆอ่า
ไขมัน
เดี๋ยวหมู่ที่สองก่อนหมู่ที่สองคือคาร์โบไฮเดรตนะครับหมู่ที่สองคือคาร์โบไฮเดรตนะก็คือจะมีพวกข้าวมีพวกอ่าเกลือมีน้ำตาลต่างๆใช่ไหม
ไข่
อ่าสามคือ
คาโบ
สามคือ
ไฮโบเด
สามคืออ่ะไขมันก็ได้ไขมันนะครับสามคือไขมันไขมันนี่ได้จากอะไรบ้าง
ไขมัน น้ำมัน นี่ไขมันผม
อ่าคนคนเนี้ยคนเนี้ยเขากินอาหารไม่ครบห้าหมู่ใช่ไหมอ่าเขาก็ขาดไขมันไปหมู่ที่สี่คือเกลือแร่ใช่ไหมครับเกลือแร่ในผักต่างๆ
เอ็น ความเยอะ อะไรของผม
สุดท้ายคือสุดท้ายคืออะไรวิตามิน
วิตามินซีเอ
อ่าหมู่ที่ห้าคือวิตามินวิตามินได้จากอะไรบ้าง ได้จากอะไรบ้างเลย
นม นม
อ่าผลไม้ ผลไม้วิตามินได้จากผลไม้ แต่คนนี้เนี่ยกินครบไหมคิดว่า
ครบ
กินครบอ่ากินครบเลยกินกินโปรตีนเยอะเลยใช่ไหมจะได้แข็งแรงส่วนคนต่อไปครับคนต่อไป
นั่นรอ
อ่า คนนี้คนนี้บ้างอ่าช่วยเพื่อนดูเลย
ร่างกาย ใหญ่เกินไป
อ่าเป็นเพราะอะไรนะคิดว่าเป็นเพราะอะไรครับเป็น
เพราะออกกำลังกายมากเกิน
อ่ากินเยอะกินเฉพาะมีกินไม่ครบห้าหมู่นะกินแต่ไขมันกินแต่โปรตีนใช่ไหมครับกินแต่เนื้อนะครับก็ทำให้อ้วนทำให้ร่างกายใหญ่เกินไปกล้ามเนื้อก็ไม่เป็นไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับระหว่างคนนี้กับคนเนี้ย สมมุติว่าถ้าวิ่งแข่งกันใครชนะ อ่าคนนี้จะแข็งแรงกว่า คนนี้คนนี้ชนะไหม คนนี้คนนี้ตัวผอมเกินไปวิ่งไม่มีแรงใช่ไหม
อันนี้มันได้ที่สาม
คนนี้คนนี้ก็เขากินเยอะใช่ไหม และเป็นเพราะอะไรอีกอ่าฟังฟังฟังเป็นเพราะอะไรอีก ออกกำลังกายไหม ไม่ออกกำลังกายก็เลยตัวใหญ่ใช่ไหมครับที่ตัวใหญ่เลยนะครับก็
นี่ก็อ้วน
ฮะ ใส่กางเกงก็ไม่ได้ใช่ไหมเวลาทำอะไรก็เลอะเทอะไม่สะดวกนะครับฉะนั้นแล้ว กินอาหารในครบห้าหมู่ด้วยออกกำลังกายด้วยร่างกายจะได้แข็งแรงนะครับอ่าโอเคปรบมือให้เพื่อนทั้งสามคนหน่อย อ่าตั้ง